สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ดีน่านมถั่วเหลือง ยู เอช ที สูตรผสมงาดำสองเท่า
นี่อันนี้ห้องทำงาน
โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการ
ใช
สว่ยงามมากค่ะ โอ้โห
อันนี้อันนี้
คุณต้องเข้าใจนะคะ นี่คนที่ห้องเขาเข้ามาขนลุกมากค่ะ โอ้โห
เออ
โอ้ยแต่ละจะโอ้โหเป็นลม ดิฉันชอบห้องคุณมากค่ะ
เอาจริงๆผมเป็นเด็กสายวิทย์ที่แอนตี้เรื่องแบบความเชื่อหรืออะไรที่แบบว่าต้องต้องขึ้นว่าความเชื่อส่วนบุคคลอะไรเงี้ยเราจะไม่เชื่อเลยคือเมื่อก่อนสมัยเราเริ่มต้นเราขายได้เดือนละหกล้าน
อืม อ่าอ่า ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยพ้นสิบล้านเลยต่อให้พลิกแพลงยังไงทำยังไงก็ไม่โตแล้วทีนี้พอเจอเจอซินแสเนี่ยก็เริ่มวางให้พอวางปุ๊บมันเกิด
อืม ค่ะ เออ
new high ขึ้นมาคือเดือนละยี่สิบล้าน
เออ เออ
แล้วเราก็ทำตามจนทุกวันนี้นี่เดือนหนึ่งร้อยกว่าล้าน
ร้อยกว่า
ต่อต่อเดือนใช่ก็เลยรู้สึกว่างั้นเราเชื่อดีกว่า
ก็ได้
มันเออ
ก็จะก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรดิ
มันแบบ เออคือรู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากเราแล้วแบบคือเราไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเออ
แล้วไม่ได้ไปรบกวนใครด้วย
รบกวนใคร
เออ
ใช่นี่ไงก็จะเป็นน้ำที่บอก
ด้วยหรือว่า
อ๋อ
ใช่
อ่านี่
ที่บอกในห้องทำงานต้องมีน้ำ
ตู้ปลาใช่
ใช่คือคือจริงๆอ่ะหลักฮวงจุ้ยง่ายๆเนี่ยคือมันเหมือนจะมีเก้าช่องมันจะมีคะแนนทั้งหมดเนี่ยเก้า
อ๋อ
เก้าแบบก็คือลบสี่ลบสี่ลบสามลบสองลบหนึ่งศูนย์แล้วก็บวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่
เออ เออ
ซึ่งถ้าเกิดว่าช่องบวกสี่ก็คือเป็นช่องที่ผมวางตู้เซฟ ก็จะอ่าก็จะเป็นช่องที่ดีที่สุดหรือว่าอันเนี้ยก็จะเป็นบวกสามเป็นมุมประธาน
บวกสามที่นั่ง
อ๋อ
มุมประธานก็จะนั่งทำงานหรือส่วนไอไอศูนย์คะแนนเนี่ยคือช่องเลขห้าตรงกลางก็คือเป็นหยินหยางไม่มีอะไร
อ๋อก็ต้อง
ก็จะให้น้ำมัน
เป็น
มีน้ำ
เวียน
น้ำวนไป
ก็ต้องให้มีการวนอย่างนี้
ใช่น้ำก็จะวนไปอย่างเงี้ยครับ
ด้านหลังตรงทำงานก็ต้องมีแบบว่า
อ่าก็เป็นมุมประธานก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็ความเชื่อของผมแหละคือเหมือนว่าพอเราเราบูชาพิฆเนศเนี่ยเราก็จะเลือกปางที่เหมาะกับช่วงเวลา
เนาะ องค์ประธานไป อืมอืม
คือคืออย่างช่วงแรกๆเนี่ย
อ๋อ
เอ่อที่เราใจร้อนๆเลยเราก็จะเอาปางธุดงค์ที่หอพระเหลืองนะครับเอ่อเป็นเป็นปางร้อยร้อยยี่สิบปีแล้ว
ค่ะ อ่าอ่า อ๋อ
เราก็จะเอามาตั้งเราก็จะใจเย็นลงเออแต่ตอนนี้เหมือนธุรกิจเราขยายเราคุมคนเป็นร้อยเนี่ย
อ๋อ อ่า
เราก็เลยเอาปางชนะมารมา
โอ้ปางบูเลย
ปางบู
อ๋อ
เป็นยืน
ก่อนหน้าที่จะมาทำอามาโดเชนทำมาหลากหลายมาก
ผมทำธุรกิจตั้งแต่อายุสิบเก้าคือสมัยเรียนปีสองอะนะตอนนั้นก็เหมือนมี
อ๋อคุณทำธุรกิจก่อนคุณเป็นนักร้องอีกเหรอ
ช่วง ไล่เลี่ยกันเป็นนักร้องได้ปีหนึ่งได้เงินก้อนแรกจากพรีเซนเตอร์ก็
อ๋อ
invest เปิดร้านเลยเพราะว่าเราชอบทำธุรกิจ
อ๋อแสดงคุณมีหัวธุรกิจตั้งแต่เด็กนี้
ใจรักเราก็เปิดเปิดปุ๊บก็เจ๊งไปเจ๊งเพราะว่าประสบการณ์น้อยพอไปเปิดอีกทีนึงไปขายเสื้อผ้าที่ประตูน้ำตอนนั้นก็มีแบบว่าภาวะปิดถนน
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เลิกไป
อ่า
พอเลิกไปเสร็จก็เข็ดเข็ดแล้วก็มีหนี้มาก้อนหนึ่งอายุอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีหนี้ห้าล้านบาท
เออ
ยังเรียนไม่จบเลยแต่มีหนี้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือน
เออเออ
slow down ตัวเองแล้วก็ไปทำงานประจำเพื่อใช้หนี้แล้วก็เริ่มออกเดี่ยวด้วยช่วงนั้นวงแตกพอดี
ค่ะ เออ
แต่แต่ช่วงวงแตกนี่คือสาหัสมากคือแบบ
เออ
เหมือนมืดแปดด้านอ่ะเออจนจนตอนนั้นเฮียให้โอกาสให้ออกเดี่ยวก็เลยเริ่มมีเงินไหลเข้ามาใช้หนี้ได้หลังจากนั้นเนี่ยจากวันที่เราเป็นหนี้เนี่ยเราใช้เวลาประมาณเกือบห้าปี
เออเออ ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
ถึงจะใช้หนี้หมดเอารถไปขายเอาอะไรเงี้ยคือคือป่วนมาหมด
โอ้ทำทุกอย่าง
ไปไปกองถ่ายก็แค่ไปเอาข้าวกันน้ำของเขากันมาบ้าน
<laughs> ไปกองถ่ายก็ถ้ามีข้าวกล่องก็หยิบกลับบ้านกินอะไรอย่างเงี้ย
หยิบไปด้วยเป็น gift set กลับบ้านประหยัดไปได้หนึ่งมื้อ
พอเรามีประสบการณ์แล้วเหมือนเราเราเริ่มอยากจะสนุกอีกรอบเพราะเราใช้หนี้หมดแล้ว
เออ เออ ค่ะ
<laughs> passion มันก็มา
มาอีก
ก็เลยชวนเขาเนี่ยมามาทำบริษัทด้วยกันทีนี้ช่วงนั้นก็คือแบบหลายคนโอ้ยเห็นเรามีห้าตึกนะจริงๆก็ทรมานเหมือนกันกว่าจะมาวันนี้เพราะว่า
เออ อืมอืม
เราเริ่มที่บ้านเราก่อนเล็กๆบ้านเก่าอะนะ
เออ ค่ะค่ะ
แล้วก็ ตั้งโต๊ะโต๊ะกินข้าวเนี่ยเอาคอมมาตั้งแล้วก็ทำงานที่บ้านจนแบบว่าตอนหลังตีลงรถเป็นออฟฟิศคือก็อยู่ในในบ้านเล็กๆหลังนั้นแหละแล้วมันมีภาพที่แบบบาดใจก็คือหันไปเนี่ยแม่ยืนกินข้าวในครัวเพราะว่าไม่
เพราะไม่มีโต๊ะ
ไม่มีโต๊ะกินข้าวหรือว่าหันไปเวลาเราประชุมงานกันเงี้ยแม่ก็ไปนั่งตรงบันไดเล่นมือถืออย่างเงี้ย
โถแม่ก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหน
ใช่
นี่คุณที่เขาเล่ามาสั้นๆเนี่ยอยากจะคิดว่าโอ้โหมันนู่นนี่นั่น
อืม
แล้วพอเห็นเป็นตึกใหญ่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าราบรื่นโดยตลอดช่วงหกหนึ่งมันมีวิกฤต
อืม
ธุรกิจกับวิกฤตอาหารเสริม
ครับ
ตอนนั้นอามาโดเราได้รับผลกระทบไงบ้างคะ
โอ้ได้ได้รับรุนแรงมากประคองได้อยู่ประมาณสี่เดือน
ค่ะ
พอเดือนที่ห้าเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยรับรู้ว่าเราเป็นหนี้ประมาณหกสิบหกล้าน
ฮะ
เพราะว่าเหมือนรายได้มันเริ่มเริ่มน้อยลงแต่ว่ารายจ่ายรอปิดบิล
เออ เท่าเดิม
เท่าเดิมใช่ใช่ค่ะ
รอจ่ายเงินเดือน รอผ่อนตึกอะไรอย่างเงี้ยคือเราสู้แบบขาดใจมาตลอดเลย
คนลุก คือไอ้ตอนที่คุณอ่ะบอกว่าตื่นมาแล้วเจอหนี้หกสิบหกล้านแล้วคุณทำยังไงอ่ะให้มันแบบกลับมาพลิกฟื้น
คือเราเราใช้ Data ด้วยคือเป็นยุคใหม่ที่มี
อืมอืม
Data ทั้งหมดเก็บไว้เราก็เลยดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในในช่วงสี่เดือนนี้อะไรเงี้ยคือตัวสินค้าอื่นอาจจะ
อืมอืม อืมอืมอืม
drop ลงแต่มันมีสินค้าตัวหนึ่งก็คือตัวคอลลาเจนของเราเนี่ยแหละมันไปแบบไม่ลงแล้วมันโตขึ้นสวนสวนทิศทาง
อ๋อ อ่า ฮ่าฮ่า
เราก็เลยเห็นโอกาสว่าเอ้ยแสดงว่าคนไทยเนี่ยชอบกินคอลลาเจนเราแล้วแหละ
อ๋อ เออ
เราก็เลยไปพัฒนาคอลลาเจนตัวนี้ออกมาเป็นสองสูตร
อ๋อ
แล้วก็ทำให้เราผ่านวิกฤตมาได้
อ๋อ
แล้วสุดท้ายไอ้วันที่เราเหลือเราจับมือแล้วก็เอาของที่มีในคลังอ่ะเอามาขายขาดทุนบ้างเท่าทุนบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือขอให้มีสภาพคล่อง
ใช่
มี cash flow เข้ามาในบริษัท
แล้วก็มีในส่วนของเจ้าของเนี่ยก็ invest เพิ่มทุนเข้าไป
อ๋อ
ท้ายที่สุดก็ฟื้นขึ้นมาแต่ใช้เวลาร่วมตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนี่ยปีครึ่งได้
ใช่ค่ะ
กว่าจะแบบว่ากลับมากลับมาเท่าเท่าทุนได้ใช่ครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหคุณคะอย่างที่บอกคือไม่ว่าใครอะไรก็ตามนะจะเล็กจะใหญ่จะอะไรเจออุปสรรคกันทั้งนั้นแต่อยู่ที่ว่าเราจะปรับทีท่าของเรายังไง
อืม ครับ
แล้วพอเกิดในยุคนี้อีกโควิด สิบเก้า อีกอามาโดก็ไม่ได้อยู่เฉย
อืม
มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เข้ากับในยุคนี้อีก
ใช่แล้วนี่เลยนะฮะเดี๋ยว
เออ นี่คือสิ่งที่ดิฉันมารับของ
<laughs> ใช่แล้ว
คุณคะ
อุ้ย
ตั้งแต่เริ่มหน้า
คุยมา
เดี๋ยว
ประตู
ตั้งแต่เริ่มรายการ
เพิ่งได้ของค่ะ
อ่ะถือก่อนถือก่อน
ดิฉันดูเขาออฟฟิศเขาเพลิดเพลินมากค่ะ
อ่า
นี
นี
อันนี้คือยัง่ไง คุณเล่าสิ
เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยอันนี้เป็นแบบเติมก็คือหนึ่งลิตรนะฮะ
อ๋อก็คือเติมใส่นี้
ใช่เติมใส่ขวดซึ่งอันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยอันนี้จะขายดีมากก็คือเราวางไว้หน้าประตูใครแขกไปใครมาก็กดเลยแล้ว
ไหนๆอันนี้คือแบบไว้หน้าบ้านหน้าออฟฟิศ
หน้าออฟฟิศ
ใช
อะไรต่าง
บัน่ไดซึ่งจริงๆอ่ะอันนี้ตัวตัวเนื้อเนี่ยเป็นสีฟ้าเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเกรดเครื่องสำอาง
ๆอ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าอันเนี้ยหนึ่งก็คือเราไม่ได้ใส่น้ำหอมด้วยแต่
แต่เราก็จะใส่เรื่องของแบบความชุ่มชื้นของผิวเวลาที่แบบใครรู้สึก
อืม
เออไม่แห้งนะ
ว่าที่ที่ไม่อยากใช้
อืม
อืม
ไม่อยากใช้ตัวเนี้ยเพราะว่าพอใช้แล้วมือมันจะแห้งเกินไปหรือว่าบางคนเป็นแผลเพราะ
อืม
อืม
อาจจะแบบใช้เกรดเรื่องของ
เดี๋ยวแสบอีก
ใช่
เกรดคุณภาพของของตัวแอลกอฮอล์นะคะแต่ว่า
เออ
อืม
เออ
ของเราก็อยากจะให้มั่นใจได้เลยเพราะว่าเราใช้เกรดที่เป็น cosmetic grade
อืมอืม
เออ
อืม
อืม
แล้วเวลาที่เราใช้เข้าไปแล้วอ่ะมันจะมีความแห้งที่ไวแต่ยังรักษาความชุ่มชื้นของผิวหนังเราได้
อ่าอันนี้ก็จะเป็นซองและห้าสิบมิลลิลิตรคือไว้พกพา
อันนี้ อ๋อก็คือเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คุณคะดีดูดีนะคะอันนี้ sachet ไว้ทานะคะคุณไม่ใช่ทาหน้านะคะมือนะคะ
<laughs> ใช่ <laughs> เราเราเน้นความสะดวกของการใช้จริงเหมาะกับชีวิตประจำ
อืม อ๋อ
เหมือนเป็นเซตครอบครัว
วันจริงๆครับ
โอเคอันนี้ไว้พก
ใช่
ไว้
ใช่ค่ะ
อันนี้ไว้มาไว้บ้านออฟฟิศ
พก หน้าบ้านอันนี้ไว้เต
อันนี้ไว้เติ
ไว้
ิ
ม
เติม
มแล้วก็จริงๆก็มีแบบสเปรย์ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่
ใช
สเปรย์นี่
า
่
ก็เหมือนว่าเวลาเราพ่นเนี่ยก็ก็ได้หมดแล้วก็มือถือหรือกลอนประตูหรือว่าแบบเวลาเข้าห้องน้ำ
เออ เออ โต๊ะโต๊ะเก้าอี้
ลูกบิดอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าจะมีคนสัมผัสเยอะเราก็เอาซะหน่อยนึง
เอ่อ ฝาชักโครกเงี้ย ได้หมดเลย
นี่มันเป็นอุปกรณ์ที่คนยุคนี้สมัยนี้ต้องมีนะ
ใช่ค่ะ
ครับครับซึ่งจริงๆความภูมิใจของผมน่าจะเป็นโรงงานเราเองคือคือโรงงานเราเนี่ยถือว่าเป็นขนาดใหญ่แล้วก็ได้รับใบรับรองทั้งหมดที่ต้องใช้
อืม อืมอืม อืม
แล้วแล้วสามารถผลิตเนี่ยดูแลคนไทยทั้งประเทศได้เลยคือวันหนึ่งอ่ะได้เป็นแสนแสนชิ้น
อ๋อ อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วอย่างที่แพ็คเราเนี่ยก็จะเป็นคลังสินค้าระบบปิดคือมีการฆ่าเชื้อก่อนเข้า
อ่า ค่ะ
แล้วพนักงานก็ใส่ถุงมือใส่ชุดอนามัย
ค่ะ รักษาความสะอาดและดูแลเรื่องความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่
สบายใจ ครับ
ใช่ค่ะ
และในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะเชนแล้วก็ภรรยารวมทั้งอามาโดก็ได้มีการช่วยเหลือในแง่ของการมอบเงิน
ครับ
เห็นว่ามอบหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียว
ใช่ก็มอบให้มูลนิธิรามาธิบดีในวันที่เราพร้อมแล้วในวันที่คนต้องการความช่วยเหลือเราอยากช่วยหน่วยแพทย์พยาบาลให้เราฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้
อืม ค่ะ โอ้โหอนุโมทนากับการบริจาคหนึ่งล้านบาทของคุณด้วย
สาธุคร
สาธุนะคะสา
นะคะสาธุเลยทีเดียว
ับ
ธุค่ะ
ครับ
เอาล่ะเมาส์ก็จะเพลิดเพลินคุณคะของที่ฉันสั่งอยู่ไหนคะ
<laughs> นี่เลยของพี่แม่นี่จะพิเศษหน่อยใส่กล่องให้อย่าง
นี่
นี
โอ้ขอบพระ
ดีเอ่
เรา
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติสั่งแล้วแบบเอาไปให้เป็นของขวัญอะไรนี้ก็ทำได้ไหม
อ ได้เลยคือจริงๆอันเนี้ยเราเราส่งถึงบ้านนะส่งแบบเคาะประตูหน้าบ้านอ่ะเออแล้วค่อยแบบจ่ายเงินกันก็ได้
เนาะ อ๋อเหรอ อ๋อเก็บเงินปลายทาง
ใช่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติคุณผู้ชมสนใจสั่งยังไง
ครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอท อามาโดเก้าเก้า นะครับหรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับแค่โทรมาหรือว่า ไลน์ มาก็ได้นะครับบอกว่าเอ้ยชื่อที่อยู่นะพนักงานจะเอาไปดูหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินก็ได้นะครับแล้วก็จริงๆตอนนี้เนี่ยพอสั่งปุ๊บพิมพ์ชื่อที่อยู่มาปุ๊บเนี่ยนะครับสินค้าก็พร้อมจัดส่งถึงบ้านทันทีครับ
ค่ะ
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแลสุขอนามัยตัวเอง
เออนะดีมากๆเอาล่ะส่งท้ายกันตอนนี้อยากให้เชนฝากอะไรหรือว่าให้กำลังใจคนที่แบบกำลังประสบปัญหาในตอนนี้อยู่
ครับ ครับผมก็จริงๆก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคือขอเป็นหนึ่งกำลังใจแล้วกันหลายคนอาจจะเริ่มท้อนะก็ขอให้ทุกคนอดทนแล้วก็
อืม อืม
ผมเชื่อว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้เร็วที่สุดนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยก็ขอให้มีสติ
อืม อืม
แล้วก็ตั้งใจแล้วก็อย่าลืมเวลาที่ไม่มีใครเนี่ยหันมามองครอบครัว
อืม
คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยรับรองว่าทุกคนเนี่ยจะมีกำลังใจสู้แน่นอน
นะ
ครับ
อดทนกันอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากทั้งเชนแล้วก็เจมส์นะคะและขอบพระคุณมากค่ะที่มา
ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณ
ร่วม
เมย์ขอบคุณ
นะคะ
กับวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ดิฉันแบกของฉันไปก่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันจะลืม
อ่าเดี๋ยวลงไปส่ง
ค่ะจริงๆมีส่งถึงหน้าบ้านนะคะ
<laughs>
ด่าด่าแล้วก็บ่นนะบ่นบ่นแล้วก็ด่าด่าด่าแล้วก็บ่นบ่นแล้วก็ว่าที่เฮียถืออยู่นี่หนึ่งเก้าสามศูนย์
เฮ้ย
ตุ๊กตานี้ร้อยปี
ร้อยปีนะ
มันเลยเฮี้ยนไงเฮีย